Rinascita ประเทศใหม่ที่เรากำลังจะได้ไปเยือนและผจญภัยกันใน patch 2.0 ที่จะอัปเดตเข้ามาในไม่อีกกี่วันนี้แล้ว เราไปทำความรู้จักกันเบื้องต้นกับเมืองใหม่แห่งนี้กันดีกว่าครับ กับผม NERQ ช่องที่จะพาทุกคนไปเนิร์ดกันเรื่องเกม ก่อนไปรับชมรับฟังกัน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆด้วยนะครับ
ก่อนไปลุยกัน ผมขอแนะนำ Richman Shop Number 1 เรื่องเติมเกม สามารถเติมเกม Wuthering Waves ได้แล้วที่ Line Richman Shop ได้เลยนะครับ และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ Line Richman Shop เติมในเว็บ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ นานสูงสุด 10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกไว ผ่อนได้ มีเงินคืน ต้องที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ
Rinascita ประเทศที่มีนครรัฐอิสระกระจายตัวกันตามหมู่เกาะอันกว้างใหญ่ โดยไม่มีระบบปกครองแบบเมืองหลวงแต่อย่างใด โดยตำนานได้กล่าวไว้ว่า ผู้ก่อตั้ง Rinascita นั้นได้ละทิ้งบ้านเกิดของเขา และล่องเรือจนมาเจอหมู่เกาะแห่งนี้ เพื่อหลีกหนีภัยพิบัติของ The Lament ในฐานะที่เป็นประเทศหมู่เกาะเกิดใหม่หลังจาก The Lament Rinascita นั้นถูกซ่อนตัวจากสายตาชาวโซลาริสทรีไปอย่างยาวนานหลายปี เนื่องด้วยเหตุผลทั้งเรื่องภัยพิบัติที่เกิดอย่างไม่หยุดยั้ง และเหตุผลด้านทางภูมิศาสตร์ จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ ประชากรชาว Rinascita ก็ได้เปิดประเทศและเส้นทางการเดินเรือ เพื่อเริ่มทำการค้าและเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศอื่นๆทั่วโลก หนึ่งในเมืองที่โดดเด่นของ Rinascita ก็คือเมืองลากูน่า เพราะทุกปีจะมีการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่อย่างงานคาร์เนเวล เทศกาลที่ผู้คนละทิ้งความคาดหวังของสังคม และเปิดรับความสุขแบบไร้ขีดจำกัดผ่านเทศกาล ซึ่งทุกคนที่เข้าร่วมงานนี้จะต้องสวมหน้ากากเท่านั้นด้วย ในอดีตเทศกาลนี้ทำเพื่อแสดงความเคารพต่อท่านเทพผู้พิทักษ์แห่ง Rinascita ผ่านการแสดงและการเฉลิมฉลองที่สนุกสนาน ซึ่งชาว Rinascita เชื่อกันว่าผู้ที่ทำการแสดงออกมาได้โดดเด่น ก็จะมีโอกาสได้สื่อสารกับท่านเทพผู้พิทักษ์และรับพรอีกด้วย เรื่องต่อไปที่น่าสนใจก็คือที่ Rinascita เสาวาร์ปนั้นมีรูปร่างที่แตกต่างออกไปในแต่ละเมืองด้วยนะครับ โดยที่ตัวเมืองลากูน่านั้นเสาวาร์ปจะเป็นรูปหางปลา และที่ Rinascita จะไม่เรียกเสาวาร์ปว่า Resonance Nexus แต่เรียกว่า Genesis Nexus แทนครับผม Genesis Nexus เป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ที่ชาว Rinascita สร้างขึ้นตามคำบอกเล่าของท่านเทพผู้พิทักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ ภายในบริเวณที่มีกระแสความถี่ Genesis Nexus นั้นเหล่า Echo จะสามารถปรากฏตัวได้เอง โดยไม่ต้องอาศัย Terminal แต่อย่างใด ซึ่งจะเรียกกันว่า Common Echo พูดถึง Echo ใน Rinascita มันก็ต่างจากที่เราเคยรู้จักกันเหมือนกันนะครับ ที่นี่ถึงขั้นได้รับการขนานนามว่า Land of Echo เลยล่ะครับ โดยเฉพาะชาวเมืองลากูน่านั้น ปฏิบัติต่อ Common Echo ด้วยความเคารพ เพราะพวกเขานั้นเชื่อว่า Echo เหล่านี้เป็นทูตสวรรค์ของเทพผู้พิทักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ พวกเขาจึงปฏิบัติต่อพวก Echo ในฐานะเพื่อน และพันธมิตรที่เชื่อถือได้ และดำรงชีวิตประจำวันร่วมกันแบบปกติ มาดูเรื่องราวภายในของเมืองลากูน่ากันดีกว่าครับ ที่เมื่อดูจาก teaser แล้วก็ได้กลิ่นความดราม่าบางอย่างของสองตระกูลใหญ่อย่างตระกูลมอนเทลลี่และตระกูลฟิซาเลีย ชาว Rinascita เนี่ยนะครับให้ความสำคัญกับสายเลือดของตนเป็นอย่างสูงมาก และสังคมของพวกเขานั้นได้ถูกสร้างขึ้นจากความเคารพอย่างลึกซึ้งต่อความสัมพันธ์ในครอบครัว สำหรับพวกเขาแล้วความสนใจของครอบครัวนั้นมักมีความสำคัญมากกว่าชะตากรรมของตนเองเสมอ ในส่วนของตระกูลมอนเทลลี่นั้น หนึ่งในตระกูลที่ทรงพลังที่สุดในเมืองลากูน่า เนื่องจากการเป็นผู้ริเริ่มการพัฒนา Reserve Terminal สำหรับการใช้งานส่วนตัว และยังรวมถึงจิตวิญญาณแห่งการบุกเบิก ตระกูลมอนเทลลี่มีบทบาทสำคัญในการกำหนดเส้นทางการค้าที่เชื่อมต่อเมืองลากูน่าเพื่อให้ Rinascita ได้ทำการค้ากับชาวโลกทำให้ตอนที่เปิดประเทศ ตระกูลมอนเทลลี่นั้นจึงมีทั้งความมั่งคั่ง อันมหาศาล และอิทธิพลที่ไม่มีใครเทียบได้ ซึ่งในอัปเดต patch ใหม่นี้ เราก็จะได้เปิดตู้กาชาของคุณหนูรองแห่งตระกูลมอนเทลลี่อย่างคาร์ลอตตา มีใครรอเปิดคุณหนูรองแบบผมบ้างไหมครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย อีกตระกูลที่ดูจะเป็นประเด็นก็คือตระกูลฟิซาเลีย หนึ่งในตระกูลที่ทรงพลังที่สุด และแน่นอนว่าเป็นตระกูลที่เก่าแก่และดั้งเดิมที่สุดในลากูน่า ซึ่งมีชื่อเสียงในด้านความเชี่ยวชาญด้านพิษ และพวกเขาถูกมองว่าเป็นผู้ศรัทธาในตัวของท่านเทพผู้พิทักษ์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างมากที่สุดอีกด้วย ในอีกด้านหนึ่งของ Rinascita นั้น ก็มีภาคีที่เรียกว่า Order of the Deep ที่ที่นักบวชทั้งหลายใช้ทำการสักการะบูชาท่านเทพผู้พิทักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ เพื่อทำหน้าที่เป็นทูตทางโลกของท่านเทพผู้พิทักษ์ เพื่อให้แน่ใจว่าผู้คนยังคงซื่อสัตย์ต่อประสงค์อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอยู่ ซึ่งใน Rinascita Resonator ของท่านเทพผู้พิทักษ์นั้น จะได้รับการเคารพจากผู้คนในฐานะผู้รู้แจ้ง ส่วนผู้นำของภาคี Order of the Deep จะเป็นที่รู้จักในนาม Primus ซึ่ง Primus คนปัจจุบันนั้นนามว่าเฟลิโค และเขาก็ได้สถาปนาตัวเองว่าเป็นผู้รู้แจ้งอีกด้วย จุดนี้เราคงต้องไปติดตามกันต่อในเนื้อเรื่อง แต่แค่เกริ่นมาแค่นี้แล้วก็เดาทางได้ว่าเนื้อเรื่องของเมือง Rinascita นั้นก็ซับซ้อนไม่เบาเลยแหละครับ ในเมื่อมีคนศรัทธาในภาคีก็ย่อมต้องมีคนที่เสื่อมศรัทธาเช่นกัน ซึ่งคนที่ไร้ศรัทธาต่อภาคีนั้นจะต้องถูกส่งไปล่องเรือ Pilgrim Sail โดยพวกเขาต้องทนแสวงบุญอย่างโหดร้าย เพื่อทนทุกข์ทั้งกายและใจ จนกว่าจะกลับใจได้อย่างแท้จริง ซึ่งในตอนท้ายของการเดินทาง เชื่อกันว่า ท่านเทพผู้พิทักษ์ผู้ยิ่งใหญ่จะให้อภัยพวกเขาและสัญญาว่าจะมอบชีวิตที่ผาสุกให้ อีกกลุ่มคณะที่ต้องกล่าวถึงเมื่อพูดถึง Rinascita นั่นก็คือคณะแสดงเล่ร่อนหรือ The Fool Troupe คณะแสดงนี้แสดงทัวร์ไปทั่ว Rinascita แต่ที่หลบภัยของพวกเขานั้นซ่อนตัวอยู่ในถ้ำใต้ดินอันกว้างใหญ่บนเกาะที่ชื่อว่า Penitent End คติของกลุ่มคณะนี้คือ ความเชื่อคืออิสรภาพ สมบัติคือเสียงหัวเราะ และของขวัญที่มอบให้ทุกๆเมืองที่ไปเยือนนั้นก็คือเรื่องราวใหม่ๆ ซึ่งในครึ่งหลังของแพท 2.0 นี้ เราก็จะได้เปิดกาชากันกับตัวละครจากคณะแสดงเล่ร่อน นั่นก็คือน้องโลโคโค่นั่นเองล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับข้อมูลที่ผมสรุปมาฝากกัน หวังว่าทุกคนจะชอบและพอจะเป็นคลิปอุ่นเครื่องให้กับทุกคนที่รอเดินทางไป Rinascita กันกับผมไม่มากก็น้อยเลยนะครับ และแน่นอนฝากติดตามสรุปเนื้อเรื่องทุกครั้งที่มีการอัปเดตเนื้อเรื่องด้วย ผมจะรีบมาอัปเดตและมาสรุปให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันอย่างเช่นเคยนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ